วันนี้เรามาเที่ยวสายไหมอเวนิวกันนะคะ มาดูซิว่ามีอะไรให้กินบ้าง เข้ามาก็เจอสตาร์บัคเลยนะคะ มีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย เดี๋ยวเรามาอันนี้ ตรงนี้ก็จะมี Dairy Queen คามุคามุนะคะ เฮคอฟฟี่ โออิชิ เบลลินี่ มีดีแคทลอน มีเจ็ต มีซูกิชิ มิลแลนด์ มีพวกคลินิกความงามด้วยนะคะ นี่ดีแคทลอน มี B2S ด้วยเผื่อเด็กๆมาซื้ออุปกรณ์การเรียนได้นะคะ S&P ตรงนี้มีร้านโอ้กะจู๋นะคะ มีนิตยาไก่ย่างด้วยนะคะ นี่มีร้านซูชิด้วยนะคะ แล้วก็มีบาร์บีคิว มีเบอร์เกอร์คิง มีวัตสันด้วย มีร้านอาหารญี่ปุ่น ชื่อร้านสุกิยะด้วยนะคะ อันนี้เป็น After You นะคะ มีร้าน After You ด้วย มิกะ นี่มีกังนัมมาดนะคะ เป็นร้านขายสินค้าเกาหลีนะคะ ตัดแว่นก็มีนะ ท็อปเจริญ มีร้านซูกิชิ แต่ซูกิชิที่นี่มันจะไม่มี à la carte นะ มันมีแต่บุฟเฟ่ มีร้านเยอะแยะเลยนะคะ มีโกโรตีชาชักด้วย ที่จอดรถก็เยอะนะคะ มีตรงลานนี้แล้วก็ลานข้างในนะคะ รู้สึกว่าจะมีร้านทำเล็บอยู่ประมาณ2ร้าน มีไข่หวานบ้านซูชินะคะ Fire Bear นี่ร้านโซเทเบิลค่ะ มีร้านดอกไม้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านทำเล็บอีกร้านหนึ่ง มีแฟลชด้วยนะคะ ใครจะมาส่งพัสดุก็สะดวกค่ะ ที่นี่มีครบเลย มีร้านยำด้วยนะคะ แล้วก็ร้านเครป เครปบุฟเฟ่จิมมิลทีแอนด์คาเฟ่นะคะ ก็มีร้านทำผมด้วยนะคะ ก็มีร้านมิกิมิกิเป็นร้านที่ขายของแบบทุกอย่าง10 บาท ร้านเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ร้านรองเท้านะ ร้านฟิวส์ มีโรงเรียนด้วยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดนะ มีร้านนวดด้วยนะคะ ร้านสุนทรนวดแผนไทย Barber Shop นะคะ มี Mr. DIY ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรง food park กัน มีร้านอาหารอีก นี่นะคะ food park นะคะ ก็จะมีขายขนมเต็มไปหมดเลย เขามีดนตรีสดเล่นด้วยนะ เข้าไปดูกัน แล้วก็เราชอบกินอะไรเราก็ซื้อมานั่งรับประทานได้เลยนะคะ มีร้านสเต็กด้วยนะคะ มีซีฟู้ดด้วยนะคะ มีขนมเบเกอรี่ ขนมปังอบอะไรต่างๆนะคะ ปาท่องโก๋นะคะ โก๋นักบิน ร้านน้ำปั่นนะคะ มีก๋วยจั๊บญวนด้วยนะคะ เด็กเส้นอุบล ไดฟูกุนะคะ มีโรตีชาชักตรงนี้ด้วย แล้วก็มีร้านกะเพรานะคะ กะเพราถาด มีผัดไทยนะคะ มีราดหน้า แล้วก็มีทาโกยากิด้วยนะคะ ค่ะ เฟรนช์ฟรายราดชีสนะคะ ขนมจีน มีวัฟเฟิลนะคะ โนบิชะ แล้วก็มีเพทโฮมด้วย เป็นร้านขายอาหารสัตว์นะคะ มีร้านทำผมอีก อยู่ตรงส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ Two Sis Hair Salon and Spa นี่ก็พามาเที่ยวกันที่สายไหมอเวนิวนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาได้นะ มีครบทุกอย่างเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ